ทีฮับภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ What is Your Number เธอจ๋ามีแฟนกี่คนจ๊ะ ให้เสียงสปอยโดยชยพล เริ่มกันที่ห้องของนางเอกที่ชื่อว่าแอนลี่ ในทุกวันเธอจะตื่นก่อนคนที่เธอคุยเพื่อเช็คตัวเองให้ดูสวยอยู่ตลอด เพราะว่าเธอไม่อยากให้ริกผู้ชายที่นอนด้วยตกใจในสภาพตอนเช้า
ทำไมคุณตื่นมาสวยทุกวันเลย
หลังจากนั้นแอนลี่ก็ทำหน้าที่ผู้หญิงที่ดีเพื่อเอาใจริกและถามเขาว่าคุณอยากไปงานแต่งน้องสาวของฉันด้วยไหม แต่ริกก็พูดเหมือนไม่สนใจ ไม่รู้สิ มันดูจริงจังไปหน่อย แอนลี่ได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดว่า โอ้ ขอโทษนะ เมื่อคืนตอนที่คุณเข้าข้างหลังฉันมันก็จริงจังนะ ฉันไม่เห็นหน้าคุณด้วยในเมื่อผู้ชายไม่คิดจริงจังก็ต้องแยกจากกันสิคะ ซึ่งในตอนนั้นแอนลี่ก็ได้พบกับพระเอกครั้งแรกที่ชื่อว่าโคลินหลังจากนั้นแอนลี่ก็ไปทำงานตามปกติ เธอเป็นพนักงานบริษัทที่มีเจ้านายชอบดมนิ้วตัวเอง และวันนี้แอนลี่ก็โดนเจ้านายเรียกเข้าไปพบ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นข่าวดี แต่ที่แท้โดนไล่ออกเฉย เหตุผลของการไล่ออกคือเราต้องลดค่าใช้จ่าย แค่นั้นในระหว่างที่เธอกลับบ้าน แอนลี่ก็ได้อ่านนิตยสารฉบับหนึ่งที่มีหัวข้อน่าสนใจว่า ตลอดชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งจะมีแฟน สิบจุดห้า คน คุณป้าข้างๆที่เห็นก็พูดว่า ใช่ มันเยอะมากเลยนะ แต่แอนลี่ก็บอกว่าไม่ สิบจุดห้า น่ะน้อย พอพูดถึงเรื่องนี้เธอจึงหยิบสมุดโน้ตขึ้นมาเขียน list รายชื่อดูว่ามีใครบ้างที่เธอเคยนอนด้วย ซึ่งมันก็มีเยอะมากๆในวันต่อมาแอนลี่ก็มางานหมั้นของน้องสาว และในตอนนั้นแม่ก็เข้ามาทักทายลูกและบอกว่าโบญาติลูกมาด้วยนะ แอนลี่ก็บอกว่าญาติห่างๆค่ะแม่
โบ
พอมาหาน้องสาวเธอก็ถามว่าคนข้างบ้านเชิดหุ่นน่ากลัวน่ากลัวชื่ออะไรนะ
คนข้างบ้านที่คลั่งฉันน่ะเหรอ เจอรี่เพอร์รี่ เจอรี่เพอร์รี่ ขอบคุณ
นั่นแหละครับ นึกถึงใครก็เขียนรายชื่อคนนั้น พอนับรวมกันแล้วคนที่เธอเคยนอนด้วยมีทั้งหมด สิบเก้า คน โอ้งานนี้ต้องเมาสิพี่น้อง เมื่อเมาได้ที่แอนลี่ก็เดินลงมาและบังเอิญเจอกับโบพอดี ด้วยความหวังดีเธอจึงเตือนสาวที่คุยกับโบว่า
ระวังหน่อยนะ เขาชอบกัดหัวนมอ่ะ
ติดเหลืองซะนอกกู ต่อมาแอนลี่ก็ได้กล่าวอวยพรให้น้องสาว หลังจากนั้นสาวๆก็มานั่งคุยกัน ระหว่างนั้นแอนลี่ก็ได้คิดเกมขึ้นมาเล่นคือ เธอจะให้แต่ละคนเขียนจำนวนผู้ชายที่เคยนอนด้วย และให้แต่ละคนสุ่มจับแล้วทายว่าตัวเลขนี้เป็นของใคร พอพูดจบเธอก็รีบไปเอากระดาษกับเหล้าทันที ระหว่างนั้นแอนลี่ก็ได้เจอกับเจ้านายเก่าและพูดคุยกันเล็กน้อย เขาชมแอนลี่ว่ากล่าวอวยพรได้ดีนี่อะไรประมาณนั้นตัดภาพมาที่การเล่นเกมของสาวๆ ดูซิว่าใครมีคู่นอนเยอะสุด ซึ่งของแต่ละคนก็จะมีตั้งแต่ สี่ คน แปด คน เก้า คน สิบสาม คน ขนาด สิบสาม คนเพื่อนๆก็คิดว่ามันเยอะไป แรดมากเลยครับเพื่อน แอนลี่ที่ได้ยินเริ่มรู้สึกกังวลเพราะของเพื่อนแค่ สิบสาม คนยังโดนด่าขนาดนี้ แถมเธอยังแอบด่าเพื่อนอีกด้วยนะว่ายายซ้ำซอน แล้วเธอก็พยายามจับเอาของตัวเองและแกล้งทำให้กระดาษขาด อุ๊ยของฉันแค่เก้าคนเองอะแต่เพื่อนก็จับได้ว่าเธอนอนกับผู้ชายมาแล้ว สิบเก้า คน แอนลี่หน้าแตกพูดไม่ออกก็ยอมรับตรงๆว่าใช่ แต่ที่เธอหนักใจยิ่งกว่าเพราะในนิตยสารฉบับนั้นบอกว่าในอเมริกาผู้หญิงกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่มีคู่นอนมาแล้วกว่า ยี่สิบ คน หาสามีไม่ได้ จากที่เธอไม่เชื่อเรื่องแบบนี้เธอก็เริ่มเชื่อ ซึ่งแอนลี่ยังบอกว่าฉันมีโอกาสอีกหนึ่งครั้ง ฉันขอประกาศอะไรหน่อยซิต่อไปฉันจะไม่นอนกับผู้ชายคนไหนเลยจนกว่าจะมั่นใจว่าเขาเป็นคนที่ใช่ฉันอาจควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้แต่อาจควบคุมน้องสาวของฉันได้ชายคนต่อไปที่จะได้ไปเที่ยวศูนย์รวมความบันเทิงข้างล่างคือสามีของฉันแด่คนที่ยี่สิบในระหว่างที่ฉลองอยู่นั้นเจ้านายเก่าก็ดูให้ความสนใจในตัวแอนลี่เป็นอย่างมากและทั้งคู่จบที่เตียงนอน พอตื่นมาแอนลี่ก็ตกใจเมื่อรู้ว่าเธอได้บะบะโอบะบะกับเจ้านายเก่าจากนั้นเธอก็รีบโทรหาน้องสาวและบอกเรื่องที่เกิดขึ้นน้องสาวก็บอกว่าดีนี่นั่นคือคนที่ยี่สิบของพี่แอนลี่จึงคิดว่าอาจจะดีก็ได้นะแต่พอเห็นเขาตื่นขึ้นมาแล้วเอามือล้วงไอ้จ้อนเอามาดมเท่านั้นแหละแอนลี่ก็ตัดสินใจว่าพี่ไม่เอาคนนี้หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้คุยกันตามปกติแต่แอนลี่รู้สึกอึดอัดใจสักพักก็มีคนมาเคาะประตูซึ่งคนนั้นก็คือโคลินเขาบอกว่าเข้าห้องไม่ได้ก็เลยมาขอยืมมือถือแอนลี่จึงใช้โอกาสนั้นไล่เจ้านายเก่าออกไปเอาไว้ค่อยคุยกันนะส่วนเรื่องของโคลินเขาไม่ได้คิดว่าจะมายืมมือถือนะครับเขาแค่ต้องการจะหลบผู้หญิงที่นอนด้วยแค่นั้นแอนลี่ก็เลยบอกว่าฉันไม่ชอบนะที่คุณทำแบบนี้ฉันไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับการฟาดผู้หญิงทั้งบอสตันของคุณหรอกนะ
ว้าวนึกว่าคุณจะแจ๋วกว่านี้
โคลินก็นึกว่าแอนลี่จะเข้าใจซะอีกเพราะเขาเห็นคลิปของเธอที่งานฉลองของน้องสาวใน YouTube แอนลี่สงสัยว่าเขาเห็นได้ยังไงโคลินก็เลยบอกว่าผมเซตคนในตึกใส่ Google Alert ไว้ที่บ้านเป็นตำรวจเลยได้นิสัยขุดคุยมาผู้ชายห้องสีดีจะปล้ำหมาด้วยนะ
ขอบคุณ น้ำใจงามมาก
นายแย่มาก
ต่อมาแอนลี่ก็มานั่งกินเค้กกับน้องสาวระหว่างนั้นเธอดันเจอแฟนเก่าของเธอที่ชื่อว่าโดโนแรกๆก็จำไม่ค่อยได้นะเพราะแต่ก่อนเขาอ้วนมากๆพอแอนลี่เข้าไปทักทายโดโนจึงแนะนำคู่หมั้นให้แอนลี่รู้จักและเขาบอกกับแฟนตัวเองว่าแอนลี่เป็นแค่เพื่อนเก่าเท่านั้นแอนลี่โกรธมากก็เลยบ่นพึมพำออกจากร้านมาพร้อมน้องสาวนี่เขาคิดว่าพี่จะอายเหรอถ้าบอกว่าเป็นแฟนเก่านะไม่คิดว่าจะเป็นคนเดียวกันดูหล่อขึ้นและสูงขึ้นด้วยน้องสาวก็เลยบอกว่าคนเราเปลี่ยนกันได้แอนลี่ได้ยินแบบนั้นจึงพูดว่าจริงด้วยพี่ไม่จำเป็นต้องเก็บแต้มเกินยี่สิบคนแล้วเพราะโดโน่คงไม่ใช่แฟนเก่าคนเดียวที่หล่อและดีขึ้นนี่ใช่ไหมความหมายของแอนลี่คือเธอจะสืบดูว่าแฟนเก่าของเธอแต่ละคนเป็นยังไงพอที่จะกลับมาคบกันได้ไหมถ้ากลับมาคบกันได้แต้มของเธอก็จะไม่เกินยี่สิบคนถึงจะบอกแบบนั้นการหาที่อยู่ของแฟนเก่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายแอนลี่ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากโคลินเพราะเธอจำได้ว่าโคลินค้นหาข้อมูลเก่งพอเล่ารายละเอียดให้ฟังโคลินก็บอกว่าไม่เอาคุณบ้ามากนะที่อยากจะกลับไปคบกับแฟนเก่าที่เลิกไปแล้วนะแต่ถ้าคุณต้องการผมนอนกับคุณได้นะแอนลี่ผิดหวังกับคำตอบจึงเดินกลับห้องแต่พอคิดดูอีกทีเธอก็ยังต้องพึ่งโคลินอยู่ดีแอนลี่ก็เลยใช้มุกแม่ป่วยลากโคลินมาที่ห้องแล้วยื่นข้อเสนอให้ว่าถ้าคุณช่วยหาแฟนเก่าให้ฉันฉันจะให้คุณเข้ามาหลบผู้หญิงของคุณในห้องของฉันตามสบายข้อเสนอดีแบบนี้ก็ดิวสิคะจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มแผนการตามหาแฟนเก่าของแอนลี่โคลินสงสัยจึงถามว่าทำไมไม่หาคนใหม่จะทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากทำไมแอนลี่ก็เลยบอกว่าฉันมีเหตุผลของฉัน ในวันต่อมาโคลินก็พบข้อมูลแฟนเก่าของแอนลี่คนหนึ่งเขาชื่อว่าแจ็คแฮมสันแต่ก่อนทั้งคู่เคยคบกันซึ่งแจ็คเป็นนักมายากลพอแอนลี่ได้เจอแจ็คตอนนี้เธอก็ตัดสินใจไม่เอาอยู่ดีเหตุผลเพราะแจ็คยังเป็นแบบเดิมไม่เคยเปลี่ยนฉันก็นึกว่าเขาจะดีขึ้นนี่อะไรยังใช้มุกหลอกสาวไปวันๆที่ฉันทำแบบนี้เพราะไม่อยากเก็บแต้มมากขึ้นหรอกนะโคลินจึงถามว่าที่คุณไม่ยอมนอนกับผมเพราะไม่อยากเก็บแต้มเพิ่มสินะแอนลี่จึงบอกว่ามันมีเหตุผลมากกว่านั้นช่างมันเถอะเช้าวันต่อมาแอนลี่ตื่นขึ้นมาก็เจอโคลินนอนอยู่บนโซฟาเธอจึงถามเขาว่าคุณมาทำอะไรที่นี่โคลินก็บอกว่ากำลังรอผู้หญิงที่นอนด้วยเมื่อคืนออกจากห้องแอนลี่ถึงกับอึ้งที่แบบพอแยกจากฉันเมื่อคืนคุณก็หาผู้หญิงฟาดเลยเหรออืมฟาดมันดูแรงไปแบ่งปันความโรแมนติกต่างหากจากนั้นทั้งสองก็เริ่มแผนการตามหาแฟนเก่าแอนลี่ก็เอาแต่ถามหาเจคอดัมโคลินจึงบอกว่ายังหาไม่เจอเพราะเขาเป็นคนรวยคนรวยเก็บความลับเก่งส่วนแฟนเก่าที่หาเจอคนต่อไปก็คือไซมอนทั้งคู่ก็เลยไปหาไซมอนที่บ้านพอเดินเข้าไปในบ้านก็พบว่ามันเป็นบ้านของโดโน่ซะงั้นเมื่อหน้าแตกออกมาพวกเขาก็ได้เจอไซมอนระหว่างทางย้อนอดีตตอนที่คบกับไซมอนตอนนั้นแอนลี่เป็นพนักงานเสิร์ฟและไซมอนเป็นลูกค้าเขาเป็นผู้ชายที่ชอบพูดที่อะไรก็ไม่รู้ก่อนสั่งอาหารพอได้เจอกันอีกครั้งในปัจจุบันทั้งคู่จึงชวนกันไปดื่มเบียร์ในช่วงกลางดึกแอนลี่มาบอกโคลินว่ากาซื่อไซมอนทิ้งไปซะสาเหตุก็เพราะตอนที่แอนลี่และไซมอนไปดื่มกันเธอพยายามพูดสำเนียงอังกฤษเพื่อเอาใจไซมอนเพราะไซเป็นคนอังกฤษแต่ยิ่งเมายิ่งพูดยิ่งแย่สำเนียงเหมือนตัวตลกและดูไปกันไม่รอดแอนลี่ก็เลยเซ็งโคลินจึงชวนเธอมาที่ดาดฟ้าและเขาก็บอกข้อมูลของแฟนเก่าแต่ละคนว่าอยู่ที่ไหนกันบ้างแต่แอนลี่ก็สนใจแต่เจคอดัมเท่านั้นเขาอยู่ที่ไหนตอนนี้โคลินจึงบอกว่าเขาอยู่ต่างประเทศกว่าเขาจะกลับมาคุณลองไปเจอเจอรี่เพอร์รี่ก่อนไหมพอกลับมาที่ห้องแอนลี่จึงขอบคุณโคลินที่ตั้งใจทำงานให้เธอเธอจึงกอดโคลินเพื่อเป็นการตอบแทนพอได้กอดโคลินก็จะปิดการขายด้วยการจับตูดแอนลี่จึงถามว่าไปเที่ยวกับใครต้องจบที่เตียงตลอดเลยเหรอโคลินจึงบอกว่าไม่ต้องก็ได้นะเสียใจนะคะคุณไม่ได้อยู่ใน list โหเอ้ยทิ้งแฟนเก่าไปก่อนเธอแล้วใส่ชื่อผมแทน เช้าวันต่อมาที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งแอนลี่โคลินและหลานของโคลินทั้งสามคนมาดูการแสดงละครหุ่นซึ่งคนที่ทำการแสดงละครหุ่นคนนั้นก็คือเจอรี่เพอร์รี่หนึ่งในคนที่แอนลี่เคยนอนด้วยย้อนอดีตตอนที่ทั้งสองรู้จักกันเจอรี่มาหาเดซี่น้องสาวของแอนลี่ที่บ้านแอนลี่จึงบอกว่าเดซี่ไม่อยู่ทั้งสองก็เลยบาบาโอบาบากันจากนั้นแอนลี่ได้เข้าไปทักทายเจอรี่แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเจอรี่ก็ยังถามหาแต่เดซี่คนเดียวเขาไม่เคยสนใจแอนลี่เลยสักนิด ต่อมาโคลินและแอนลี่คุยกันเรื่องแฟนเก่าแอนลี่ก็ถามว่าเจคอดัมเป็นยังไงเขากลับมาหรือยังโคลินจึงถามว่าถ้าเขาดีขนาดนั้นทำไมถึงเลิกกันน่ะแอนลี่ก็เลยตอบว่าเราสองคนสัญญาว่าจะเป็นคนแรกของกันและกันพอขึ้นปีหนึ่งเจคไปเรียนต่อที่เมืองนอกฉันเลยผิดสัญญาและผู้ชายที่แอนลี่มีอะไรด้วยครั้งแรกที่ทำให้ผิดสัญญาก็คือเจอรี่เพอร์รี่ วันต่อมาแอลลี่ได้เดินทางไปที่ไมอามี่เหตุผลที่มาที่นี่เพราะเธออยากมาเจอบาเรตหนึ่งในคนที่เธอเคยคบพอบาเรตเห็นหน้าแอลลี่ก็ยังจำไม่ได้เขาบอกว่ามันนานมากแต่ทว่าตอนที่เขาตรวจช่องคลอดให้แอลลี่เท่านั้นแหละบาเรตจำแอลลี่ได้ทันที
แอลลี่ <laughs> จำได้แล้ว
คนบ้าอะไรเห็นช่องคลอดค่อยจำได้โถ่เจอแบบนี้เข้าไปแอลลี่ก็ทำท่าทีว่าจะล้มเลิกความคิดตามหาแฟนเก่าแต่โคลินดันบอกว่าผมเจอทอมไพเปอร์แล้วนะและเขาเป็นถึงผู้ช่วยสวแอลลี่ได้ยินแบบนั้นก็ตาโตทันทีแหละครับวันต่อมาเธอก็รีบไปหาซื้อชุดเพื่อไปเจอทอมพอกลับมาถึงห้องแอลลี่ก็เห็นน้องสาวอยู่กับโคลินในสภาพแบบดีนะใส่บ็อกเซอร์น้องสาวจึงถามว่าทำไมเขามาอยู่นี่แอลลี่จึงบอกว่าเขาแค่มาหลบผู้หญิงที่เขาฟาดเมื่อคืนน่ะน้องสาวก็เลยถามว่าแล้วพี่จะไปสมัครงานใหม่ตอนไหนแอลลี่ก็บอกว่านี่แหละซื้อชุดมาเพื่อไปสมัครงานด้วยโคลินจึงถามว่านี่คุณตกงานอยู่เหรอคุณเคยเอารูปปั้นไปขายหรือยังผมว่ามันเท่ดีนะแอลลี่จึงบอกว่าไม่เคยคิดฉันทำเล่นแก้เซ็งแค่นั้นส่วนน้องสาวที่ขึ้นมาหาพี่เพราะเธอปวดขี้มากๆแต่ถ้าโคลินอยู่ในห้องแบบนี้เธอขี้ไม่ออกแน่ๆเธอจึงลงไปข้างล่างวันต่อมาแอลลี่ก็เดินทางมาหาทอมที่ห้องสมุดแห่งหนึ่งเมื่อแอลลี่เห็นทอมแล้วเธอก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ทอมเห็นเธอ
แอลลี่ darling
ทอม
พอเจอกันทั้งสองก็ทักทายกันแล้วทอมได้ชวนแอลลี่ไปงานปาร์ตี้คืนนี้แอลลี่ดีใจมากจนไม่สนใจอะไรนอกจากทอมทั้งคู่ดูมีความสุขเป็นอย่างมากทอมดูเป็นผู้นำและมีการวางแผนชีวิตที่ดีเขาบอกว่าอยากแต่งงานแอลลี่ก็นึกว่าทอมจะแต่งงานกับเธอแต่มันไม่ใช่แบบนั้นเพราะทอมเป็นเกย์เกย์แท้ๆเลยเจ้าแอลลี่รู้สึกผิดหวังเลยกลับมาที่ห้องพอเปิดประตูเข้ามาเธอก็เห็นโคลินทำอะไรบางอย่างเขาได้ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการจัดรูปปั้นหุ่นของแอลลี่ให้ดูน่าสนใจตอนที่คุณโทรมาคุณดูอารมณ์ไม่ดีผมเลยอยากทำอะไรให้ต่อมาโคลินชวนแอลลี่ออกมาข้างนอกซึ่งเขาชวนแอลลี่มาเล่นบาสแต่มีข้อแม้คือถ้าใครชุดไม่ลงให้ถอดเครื่องแต่งกายทีละชิ้นผลสุดท้ายจากการเล่นเกมทั้งคู่ก็เหลือแต่ชุดชั้นในและพวกเขาก็ต้องรีบออกจากที่นั่นเพราะมีรปภเข้ามาตรวจจากนั้นทั้งสองก็ไปกระโดดเล่นน้ำซึ่งมันเป็นความคิดที่แย่มากเพราะน้ำโคตรเย็นหลังจากกลับมาทั้งคู่ก็ได้คุยกันมากขึ้นพวกเขาเริ่มรู้สึกดีต่อกันแต่แอลลี่บอกว่าคืนนี้จะไม่บาบะนะคะเพราะเธอไม่อยากรีบในความสัมพันธ์งั้นจูบกันก็พอเนาะ ในเช้าวันต่อมาแอลลี่กำลังจะเสยผมเพราะเธอกลัวไม่สวยแต่โคลินดันพูดขึ้นก่อนว่าไงตอนเช้าคุณสวยมากเลยนะและนั่นมันทำให้แอลลี่รู้สึกดีมากๆแต่ทว่าวันนี้แอลลี่ต้องรีบไปเพราะเธอนัดน้องสาวเอาไว้ซึ่งตอนนั้นเธอก็ดันหยิบมือถือสลับกับของโคลินตัดภาพมาที่ร้านดอกไม้แห่งหนึ่งแอลลี่ดูมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้คบกับโคลินเมื่อน้องสาวรู้เรื่องนั้นเธอจึงห้ามทันทีผู้ชายคนนั้นไม่เหมาะกับพี่หรอกพี่ก็รู้นี่ว่าเขาฟาดผู้หญิงทุกคืนแอลลี่ก็พูดบ่ายเบี่ยงและบอกว่าไม่ต้องห่วงเขาจะเป็นแค่เพื่อนที่คอยช่วยเหลือฉันเท่านั้นในตอนที่แอลลี่กำลังปั้นรูปปั้นที่เป็นงานอดิเรกของเธอจู่ๆก็มีข้อความจากเจคอดัมเด้งขึ้นมาในมือถือของโคลินบอกว่าคุณบอกเบอร์เจคอดัมให้แอลลี่หรือยังแอลลี่จึงแกล้งถามว่า
คุณได้ข่าวเจคมะ
ไม่นี่
แอนลี่จึงเอาหลักฐานให้ดูแล้วถามว่าคุณทำแบบนี้ทำไมโคลินจึงบอกว่าเพราะมันไม่จำเป็นแล้วไงตอนนี้เราคบกันแล้วแอนลี่จึงบอกว่าคุณไม่ใช่คนที่ฉันจะปักหลักด้วย
และผมเป็นคนแบบไหน
แอนลี่จึงพูดต่อว่าคุณอยู่กับผู้หญิงได้ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยไม่มีเซ็กได้เลยอ่ะโคลินก็บอกว่าแต่ผมอยู่ตั้งแต่เจอคุณไงถึงจะบอกแบบนั้นแอนลี่ก็ไม่เชื่อใจโคลินอยู่ดีและความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็จบได้ไม่สวย ในวันต่อมาแอนลี่ได้นั่งคิดเรื่องของโคลินแต่เธอก็ต้องทำสิ่งที่เธอคิดอยากจะทำก็คือโทรหาเจคอดัมและทิ้งเบอร์ติดต่อเอาไว้ต่อมาเจคก็โทรกลับมาหาแอนลี่และชวนเธอกินดินเนอร์พอแอนลี่ได้เจอเจคครั้งแรกมันทำให้เธอชอบเขาทันทีเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์และรวยมากๆซึ่งคืนนั้นทั้งคู่ก็จบด้วยการบาบาโอบาบาความสัมพันธ์ของแอนลี่และเจคดูเหมือนจะไปได้สวยแม่แอนลี่ก็ภูมิใจที่ลูกสาวได้คบกับผู้ชายที่มีพร้อมทุกอย่างเนื่องจากแม่อยากให้แอนลี่สุขสบายชีวิตของแอนลี่ดูดีและมีความสุขมากแต่ว่าทางด้านโคลินดูเศร้าและคิดถึง ในวันแต่งงานของน้องสาวแอนลี่ก็บังเอิญเจอโคลินเธอจึงถามโคลินว่าจะไปไหนโคลินบอกว่าจะไปงานแต่งแอนลี่จึงพูดแซวว่าคืนนี้นัดสาวที่ไหนเดทหรือเปล่า
ช่างเถอะแอลลี่
หลังจากมาถึงงานแต่งรู้สึกว่าทุกอย่างจะวุ่นวายมากแต่ว่าอะไรก็ผ่านไปด้วยดีพอถึงเวลาเต้นฉลองพ่อกับแอนลี่ก็ได้มาเต้นด้วยกันที่จริงแล้วพ่อกับแม่ของแอนลี่หย่ากันนานแล้วแต่ที่ทั้งสองยอมมาเจอกันเพราะเป็นงานแต่งของลูกพ่อจึงถามว่านั่นแฟนลูกใช่ไหมแม่ลูกดูมีความสุขดีนะแอนลี่ก็บอกว่าหนูดีใจที่แม่มีความสุขพ่อจึงถามว่าแล้วลูกมีความสุขไหมล่ะแอนลี่ก็ตอบประมาณว่าแน่นอนแม่ลูกอยากให้ลูกเจอคนที่ดีที่สุดรู้ใช่ไหมแม่อาจจะคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือต้องคิดเหมือนแม่หาคนที่เพียบพร้อมแต่ว่าลูกไม่เหมือนชีวิตลูกเป็นของลูกนะแอนลี่ก็ได้แต่คิดว่าสิ่งที่เธอทำมันถูกต้องแล้วเพราะมันทำให้แม่ภูมิใจพอถึงเพลงช้าเจ๊ก็มาขอเต้นเพลงช้ากับแอนลี่แอนลี่ไม่อยากมีความลับเธอจึงสารภาพว่าเธอไม่ใช่คนแรกของเจคเจ๊ก็บอกว่าไม่เป็นไรคุณอาจจะผ่านมาแค่คนสองคนใช่ไหมแอนลี่ก็บอกว่าสองคูณสิบนะสิคุณนี่คุณนอนกับผู้ชายมาถึงยี่สิบคนเลยเหรอโหแหวะไม่เป็นไรผมอาจไม่ใช่คนแรกแต่ผมจะเป็นคนสุดท้ายของคุณนะจากนั้นเจคชวนแอนลี่เดินทางไปรอบโลกด้วยกันผมต้องไปทำงานให้มูลนิธิประมาณหกเดือนนะส่วนเรื่องรูปปั้นที่คุณอยากจะทำเอาไว้ค่อยมาทำทีหลังก็ได้สิ่งเดียวที่ทำให้คุณอยู่ที่นี่คือผมไม่ใช่หรอตอนนี้ผมจะไปแล้วผมจึงอยากให้คุณไปด้วยแอนลี่ยังไม่ทันได้พูดอะไรก็ต้องไปกล่าวอวยพรให้น้องสาวในตอนที่เธออวยพรนั้นมันทำให้เธอคิดได้ว่าใครทำให้เธอมีความสุขอยู่ด้วยแล้วทำให้เธอดูสมบูรณ์แบบเธอมองดูเจคแต่ก็ไม่ใช่เพราะเจคคือคนที่แม่ชื่นชอบอันที่จริงแอนลี่ไม่ค่อยเป็นตัวเองเวลาอยู่กับเจคแอนลี่ก็เลยขอคุยกับเจคและบอกเลิกเจคซะงั้นเมื่อเธอรู้แล้วว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับเธอแอนลี่จึงขอดูตารางงานแต่งทั้งหมดเพื่อดูว่ามีงานแต่งที่ไหนบ้างหลังจากนั้นเธอก็รีบออกตามหาโคลินบอกเลยว่าการตามหาคนที่ใช่มันไม่ใช่เรื่องง่ายแอนลี่บุกไปมั่วทุกงานแม้กระทั่งงานแต่งแฟนเก่า
โอ้อะไรกันเนี่ย
จนกระทั่งเธอมาถึงงานแต่งที่ดูหรูงานหนึ่งถึงแม้เธอจะเห็นโคลินอยู่ข้างในแต่เธอไม่สามารถเข้างานได้เพราะไม่มีบัตรแอนลี่จึงใช้วิชาปีนกำแพงแล้วหล่นตุ๊บลงมาแม่งเอ้ยทำไมไม่รอเขาอยู่ห้องนะจากนั้นแอนลี่ก็ขึ้นไปหาโคลินที่กำลังร้องเพลงอยู่แต่โคลินก็บอกให้แอนลี่ลงไปจะขึ้นมาทำไมแอนลี่สูนมากก็เลยสั่งให้หยุดเล่นแล้วเธอก็ลากโคลินมาคุยโคลินจึงถามว่าคุณจะทำอะไรกันแน่แอนลี่จึงอธิบายความรู้สึกที่มีออกไปฉันมีความสุขมากเลยนะที่ได้อยู่กับคุณฉันขอโทษที่ทำให้คุณเสียใจแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วฉันคิดว่าฉันรักคนที่ยี่สิบเอ็ดโคลินที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีและบอกว่าผมก็รักคุณเหมือนกันสามร้อยกับอีกหนึ่งไม่ต้องคิดสิหลายเนาะและทั้งสองก็จบด้วยการจูบกันแบบมีความสุข เช้าวันต่อมาจู่ๆหนึ่งในคนที่เคยคบกับแอนลี่ก็โทรมาบอกว่าแอนลี่นี่ผมเองนะพอดีผมได้รับข้อความแปลกๆจากผู้ช่วยคุณที่จริงคุณกับผมเราไม่เคยมีอะไรกันนะคุณแค่เอามือช่วยผมแล้วบอกว่ามันเป็นวิธีซักแห้งแล้วคุณก็เมาหลับไปแค่นั้นแหละเราไม่เคยมีอะไรกันแอนลี่ก็ตกใจและดีใจมากเพราะสุดท้ายแล้วโคลินก็คือคนที่ยี่สิบของเธอพอดี ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน